สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอุ๊ยน่ารักจังเลย
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือมาเที่ยวเหรอ
อยู่บ้าน
เฮ้ยทำไมบ้านเราสวยจังอะเป็นเป็นห้อง
หนูสร้างเองกับมือ
เป็นห้องใช่ไหม
ใช่
สร้างเองกับมือนี่มุกปะ
จริง
จริง
เป็นคนออกแบบ
ตังใคร
นางแม่
อ๋อว้าวอันนั้นน้องสาวเหรอ
<laughs> เพื่อน
เพื่อน บ้านอยู่จังหวัดอะไรอะ
อยู่ชลบุรีค่ะ
ชลบุรีเลยเพื่อนมาเพื่อนนะเราจะลูคุยด้วยได้ไหมคุยด้วยได้ไหมหรือว่ารีบไปไหนหรือเปล่า
ไม่ ไม่ไม่ค่ะไม่รีบแล้วเพื่อน
ไม่รีบนั่งคุยได้ใช่ไหม
ได้ค่ะได้
อ่าแล้วแล้วคือจะไปไหนกันหรือว่าเพิ่งกลับมาหรือว่าอะไรกันเหรอ
ไม่ หนูจะไปกินข้าวกัน
อ๋อคือจะไปกินข้าวกัน ว้าวจะไปกินข้าวกันต้องสวยขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ
ไม่หนู ออกบ้านหน้าสดไม่ได้เดี๋ยวคนจำไม่ได้ไง
อ๋อ อ๋ออันนี้คือน้องแต่งยังคะแต่งเรียบร้อยแล้ว
แต่งแล้วแต่งหน้าแล้ว
อ่าแต่เพื่อนเพื่อนกำลังต่อเติมอยู่ต่อเติมบ้านอยู่อ่า
อ่า
<coughs> ว้าวเราออกแบบบ้านเองเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
ดูห้องเหมือนใหญ่มากเลยแสดงว่าบ้านน่าจะใหญ่มากแน่เลยใช่ไหม
ไม่ใหญ่ค่ะ
อ๋อว้า
ห้องหนูใหญ่สุดในบ้าน
เลิศมาก แล้วเพื่อนมาเที่ยวบ้านเราเหรอสวัสดีครับเพื่อน <laughs> เพื่อนสวัสดีครับเพื่อน เพื่อนมาเที่ยวบ้านเหรอ
เพื่อนไม่เพื่อนนอนกับหนูอยู่แล้วอยู่ด้วยกันทุกวัน
ทำทำไมถึงอยู่ทำไมเพื่อนถึงมาอยู่บ้านเราล่ะ
เพราะว่าหนูอยู่คนเดียวไม่ได้
อ๋อเพื่อนก็เลยมาอยู่ด้วย
ใช่
เพื่อนหรือแฟนคะ
เพื่อนค่ะวันนั้นหนูเพื่อนเลิกกับแฟนไงเพื่อนเลยมาอยู่ด้วยมาปลอบใจหนู
เพื่อนเนาะ เอาอะไรนะหนูอะไรนะ
หนูเพิ่งเลิกกับแฟนไงเพื่อนเลยมาปลอบ
โอ้ไม่เป็นไรนะสวยๆอย่างเงี้ย พี่โสด <laughs> พี่โสดค่ะ น้องน้องชื่ออะไรคะอ่ะน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
ชื่อลิต้าค่ะ
นิต้า ว้าวชื่อน่ารักมากเลยนิต้าเหรอ นิต้าเพื่อนชื่ออะไรครับเพื่อนชื่ออะไร
เพื่อนชื่อจี้
จี้
ใช่
อายุเท่าไหร่กันเหรอ
ให้ทาย
สิบ เจ็ดสิบแปด สูงกว่านั้นสิบเก้ายี่สิบ ฮะ สิบหก สิบ
สิบห้า
น้องแกล้งพี่ปะเนี่ย
จริง
สิบห้าเหรอ สิบห้าเหรอ น้องน้องอะไรนะ
ๆสิบห้าค่ะ
น้องน้องอะไรนะขอชื่ออีกทีหนึ่ง
ลิต้า
นิดนิต้า พี่เรียกสั้นๆได้ไหมเป็นต้าได้ไหม
ได้ค่ะได้
อ่ะเพื่อนปกติเพื่อนเรียกอะไร
เพื่อนเรียกลิต้า
นิต้าอ่ะโอเคพี่จะจำไว้นะนิต้านิต้านิต้าโอเคถ้าพี่เรียกผิดก็ขออภัยไว้ก่อนเลยนิต้า คือนิต้าอายุสิบห้าเหรอ แล้วจี้ก็สิบห้าเหมือนกันถูกไหม
ยี่สิบหก
จี้สิบหกอ๋อก็คืออยู่มสามมสี่หรอ
ใช่
มสามหรือมสี่
หนูมสามเพื่อนมสี่
นิต้าต้องสวยขนาดนี้เลยเหรอคะ
ไม่หนูปกติ
ปกติ โอ้ my gosh นิต้าอืม พี่เห็นชุดนิต้าแซ่บมากพี่ก็เลยแบบ อ่ะพี่ชื่อเวฟพี่บอกอะไรพี่ชื่อเวฟ อ่ะอายุสิบแปดนะ อ่ะพี่เห็นชุดนิต้าแซ่บมากพี่ก็เลย ไม่อยากยอมพี่ก็เลยจะแบบอ่ะ นิต้าก็ต้องทำใจดีๆไว้หน่อยนะคะนิต้า นะคะ
หนูขอหนูขอไม่สู้แล้วงั้นอ่ะ
เนี่ยนิต้า
เออ
สุดยอดนะ
สุดสุด
สุดๆเลยไหมว้าวเลิศเลยค่ะจะไปกินข้าวกันต้องขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เลิศค่ะ ฮะ
จะไปกินข้าวกันต้องขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช
อัน่นี้คือชุดจะไปกินข้าวแล้วหรือเปล่าคะ
ไม่หนูจะเปลี่ยนหนูไม่อาบน้ำไง
อ๋อ อ๋อจะเปลี่ยน
แต่งกันหน้าอันนี้ชุดนอนหนู
อ๋อชุดนอนว้าวชุดนอนน่ารักมากเลยค่ะ
แล้วของพี่ชุดอะไรอะ
เออ อะไรนะ
แล้วของพี่ชุดอะไร
ของพี่ก็ชุดนอนเหมือนกัน
อืม
ใช่แต่เป็นชุดนอนอาจจะไม่ได้นอนนะน้องจี้
เออ
น้องจี้อาจจะไม่ได้นอนนะน้องจี้ ว้าวน่ารักมากเลยค่ะทั้งทั้งถ้าพี่ขอเห็นหน้าน้องจี้หน่อยได้ไหมแต่งหน้าเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วอยู่แถวนั้น
อ่าน้องจี้เปิดเปิดหน้าให้กับโลกเห็นหน่อยสิคะ
แป๊บนึงพี่
เดี๋ยวเข้ามาแม่อยู่คนเดียวกูกลัวเขา
เฮ้ยกลัวพี่เหรอพี่ไม่พี่ไม่น่ากลัวพี่แบบเป็นคนที่แบบอ่าเข้าถึงง่ายนะแล้วจะไปกินข้าวกันก็คือแบบแต่งตัวเตรียมตัวจะไปกินข้าวถูกไหม
ใช่มา
แล้วก็มาคุยอีอันนี้รอเฉยๆว้าวน้องจี้น้องนิดอะไรนะ
ลิต้าค่ะ
ลิดลอลิงถูกไหมลออีดอลิดโอเคลิต้าทำไมเราแบบเป็นสาวสวยทั้งคู่เลยล่ะคะทำไมโสดกันทั้งคู่ไหมตอนนี้โสดทั้งคู่ไหม
รอเรือ โสดทั้งคู่ค่ะ
โสดทั้งคู่ ว้าว ถ้าแบบ ชอบแบบชอบสเปคผู้ชายเป็นยังไงบ้างคะใส่ชุดพยาบาลอะไรอย่างงี้ชอบไหม
อืม
ไม่ชอบไม่ชอบพี่ถอดเลยไม่ชอบพี่ถอด
ไม่ถอด
แล้วพี่ใส่ทำไม
พี่อัดคลิปอยู่ค่ะ มาทำคอนเทนต์คุยกับคน
อ๋อ
อ่าอัดคลิปมาทำคอนเทนต์คุยกับคนเช่นน้องเป็นต้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ก็คือมา
อันนี้พี่ไลฟ์อยู่ปะ
มาแกล้งคนฮะ
ไลฟ์อยู่ไหม
ไลฟ์อยู่ไหมไลฟ์ก็ได้ค่ะ
จริงเหรอ
<laughs> ทำไมหรอน้องลิ ลิต้า
ไม่หนูเขินคนไงไม่ค่อยออกไม่ชอบออกกล้อง
โหน้องลิต้า น้องลิต้า เพิ่งอายุสิบห้าแล้วน้องลิต้าสวยขนาดนี้น้องเขินคนเหรอคะ พี่แนะนำให้นะคะน้องทั้งสองคนนะคะมหาลัยจองนิเทศได้เลยค่ะ ว้าเราชอบผู้ชายกันถูกไหมทั้งคู่เลย
ใช่
ใช่มหาลัยนะคะฟังพี่นะคะนิเทศอย่างเดียวเลยค่ะพวกน้องอะ ว้าวดาราได้เลยนะคะเนี่ยนี่เพิ่งอายุสิบห้านะคะ เลิศมาก
ถ้าด่ากู
<laughs> เลิศบอกว่าเลิศไม่ใช่ไม่ใช่แรดเลิศเลิศเลิศ
อ๋อ
รอสระเอิดอ่า พี่เอา
พี่ชื่ออะไรนะชื่อเวฟใช่ไหม
ชื่อเวฟชื่อเวฟอ่ะพี่เวฟเก่งด้วย ประมาณนี้ค่ะน้องลิต้า น้องลิต้าแบบ <laughs> น้องลิต้าทำหน้าเหมือนแบบกูมาเจออะไรวะเนี่ยถูกไหมคะ
ไม
ไม่น่ารักไหมคะชอบไหม
่ น่ารักค่ะน่ารัก
พี่แบบทำให้น้องลิต้ายิ้มขำได้พี่ก็ happy แล้วค่ะน้องจี้ไม่ไม่ enjoy กับพี่เลยค่ะน้องจี้ไม่ชอบ look อย่างนี้หรือเปล่านะคะ
หืม
น้องจี้ไม่ชอบ look คนอย่างพี่หรือเปล่าคะ หรือว่าแค่แบบไม่ได้โฟกัสเฉย
ไม่ได้ทันได้มองเมื่อกี้คุย
ๆอ๋อ อ๋อได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ น้องลิต้า
ค่ะ
น้องลิต้าพี่สามารถเอาที่คุยกับน้องไปตัดเป็นคลิปลงหน้าช่องได้ไหมคะ
ได้
ได้นะคะน้องลิต้าขอบคุณมากเลยค่ะน้องลิต้าน้องลิต้าสนใจเปิดวาร์ปไหมพี่อยากส่องมากเลยเด็กสิบห้าต้องแซบสวยขนาดเนี้ยสนใจไหมคะเปิดวาร์ป
ค่ะ ได้
ไอ จี แค่โปรไฟล์ก็แซบแล้วนะคะ ถูกไหม
อ่าโอเคค่ะ
อ่า นอกจากที่เราแบบแต่งตัวสวยแล้วนะคะสิบห้าแล้วนะคะเรายังแซบอีกนะคะน้องน้อง ลิต้า
ลิต้าใช่
ลออิลิหรือว่าลออิดอลิส
รออีลิ
อ๋อลิลิเลยลิเลยลิต้าอ๋อนี่ไปเที่ยวทะเลนี่คือน้องจี้หรือเปล่านะคะหรือว่าไม่ใช่อีกคนหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะใช่ที่ไปด้วยกัน
อ๋อเราอยู่ตัวติดกันตลอดเลยเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วก็แม่ก็แม่แม่น้องลิต้าก็ให้เพื่อนมาอยู่ด้วยกันเลย
ใช่ค่ะ
เลิศมากเลยค่ะชลบุรีนี่มันส่วนมากคือทะเลหรือว่าภูเขาทะเลใช่ปะ
ทะเลค่ะทะเลแต่ภูเขาก็มี
ทะเล ภูเขาก็มีเนาะ
มีมีอยู่ป่ะใช่มี
ว้าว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  น่ารักมากเลยค่ะพี่เอา รูปที่หนูลงให้กล้องดูได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหมอ่า
ค่ะ
ว้าวน่ารักมากเลยค่ะแซ่บมากอันนี้คือน้องจี้ถูกไหมคะน้องจี้
ใช่ค่ะ
น้องจี้ว้าวน่ารักทั้งคู่เลยค่ะสุดยอดมากเรา
ขอบคุณค่ะ
อนาคตไกลมากแน่เลยค่ะแบบถ้าเป็นแบบมปลายก็ดาวเด่นถ้ามหาลัยก็เป็นดาวคณะไปเลยนะคะสุดยอดมาก
เงินก้อนสุดท้ายในชีวิตผมยกให้พี่หมดเลย
สาธุนะคะ
สุดยอดค่ะอันนี้คือน้องๆแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยกินข้าวไอแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะไปแล้วถูกไหมคะถูกต้องก็พี่ส่งก็ไปเลยถูกไหมคะอ่า
ใช่
เลิศ
อะไรนะคะ
หมายถึงว่าถ้าพี่ปัดพี่ปุ๊บก็ไปเลยถูกไหมคะ
อาจจะค่ะถ้าถ้ายังไม่เบื่อเอ้ยถ้าเบื่อก็ไป
อ่ะ อ๋อแสดงว่าหนูมาคุยเล่นๆหรอหรือว่าอะไรนะเบื่อหมายความว่า
ใช่
อ๋อตอนแรกพี่นึกว่าตอนแรกพี่นึกว่าน้องลิต้ากำลังรอเพื่อนแต่งหน้าก็เลยมาคุยอันนี้เล่น
ใช่ใช่หนูคุยเล่นๆ
อ๋อ
ทีนี้ ไม่รู้อะหนูเบื่อเบื่อหนูก็เล่นนี่แหละแต่ถ้าแบบไม่มีใครคุย
อ๋อแสดงแสดงว่าไม่ได้มาเล่นบ่อยๆถูกไหมคะ
ก็ก็บ่อยอยู่ค่ะ
บ่อยอยู่
ก็วันไหนถ้าเบื่อเบื่อก็มาเล่นกับเพื่อนนี่แหละ
เอาหาเพื่อนหาเพื่อนคุยไปเรื่อยถูกไหมน่ารักมากเลยค่ะน้องลิต้า <laughs> สุดยอดเลยค่ะว้าวพี่ขอชมจากใจจริงนะคะน้องจี้แล้วก็น้องลิต้าว่า number one ในใจของพี่เลยค่ะอ่าเราต้องแบบ โตไปเป็นเขาเรียกว่าสาวที่สวยและเลิศนะคะ อ่านะคะ <laughs> อ่ะน้องลิต้าน้องลิต้าพี่เอาคลิปนี้ลงได้เนาะ
ได้ค่ะ
ไอ จี เปิดวาร์ปนะครับผมน้องจี้สนใจไหม ไอ จี หรือว่าไม่ไม่เป็นไร
ได้หมด
สนมาเดี๋ยวเขียนให้ไอจีมา
สน อ่ะพิมพ์มาเลยค่ะพิมพ์มาพิมพ์มาอ่าน้องจี้ private หรือ public คะเนี่ย
เปิดไว้อยู่พี่ไม่ได้ปิด
เปิดไว้อยู่เลิศมากเลยจี้เป็นลูกครึ่งเหรอ แล้วนี่
หนูก็ลูกครึ่งนะ
ลิต้าก็ลูกครึ่งเหรอ ลูกครึ่ง จี้นี่คือลูกครึ่งไทยอังกฤษถูกไหม
ใช่ค่ะ
ธงนี้คือธงอังกฤษไม่ใช่ ยู เอส ถูกไม่ไม่ใช่ ยู เอส ถูกไหมเป็น ยู เค
ใช่
แล้ว ลิต้าล่ะ
หนูครึ่งรัสเซีย
จริงเหรอ ทำไม ทำไม <laughs> พี่กำลังสงสัยว่าว้าวพี่มาเจออะไรวะเนี่ย <laughs> ว้าวว่าแล้วทำไมเราว่าแล้วทำไมเราแบบอ๋อว่าแล้วทำไมเราแบบสวยกันตั้งแต่เด็กๆเลยลูกครึ่งด้วยใช่ไหม แล้วทำไมเราถึงมารู้จักกันหรอหรือว่าแบบ
เพราะว่าเออ อยากเล่ามากเลย
ไม่ได้
ถ้าเราออกถ้า
เออว่ะ
ไม่ได้พี่พี่ไลฟ์อยู่
งั้นหนูเล่าคร่าวๆหนูเล่าคร่าวๆนะก็คือ
อ่าอ่าถ้าถ้าถ้าออกสื่อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะคร่าวๆก็พอ
หนูอะ ก็คือหนูใช่ไหม
เออ
เป็นเพื่อนกับน้องของเพื่อนหนู แบบเหมือนลูกพี่ลูกน้องกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทีนี้หนูอยู่อยู่ชั้นเดียวกันแบบตั้งแต่ป
อ่า
.สี่ ทีนี้หนูก็แบบรู้จักกันกับน้องของคนนี้
อืมอืม อ่า
ทีนี้พอแบบขึ้นมหนึ่งมั้งก็เลยแบบว่า
อ่าอ่า
ไปบ้านของน้องคนนี้ก็เลยเจอ
อ่า แล้วก็ make friend กัน
ก็เลย ใช่แล้วก็ไปเจอกันอีกทีนึงก็คือ
ประมาณนั้น
วันนั้นหนูไปหาดกับแฟนเก่ามั้งทีนี้ มันก็ไปกับแฟนเก่าทีนี้หนูก็เลยเจอกันที่นั่นแล้วก็แบบว่าเออแบบไม่มีเพื่อนพอดีก็เลยมานั่งคุยกันก็เลยสนิทกันตอนนั้น
อ๋อไม่ได้เรียนโรงเรียนเดียวกันด้วย
ยังเรียนเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละชั้นกันก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยได้เห็นกันค่ะ
อ๋อโรงเรียนหนูเป็นโรงเรียนอินเตอร์กันเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่โรงเรียนเก่าหนูเอกชนปกติเลย
อ๋อว้าวแต่ก็คือมีก็มีลูกครึ่งนู่นนี่นั่นไปเรียนปกติถูกไหม
ใช่
ว้าวเลิศมากเลยค่ะเลิศมาก น่ารักมากเลยว้าวน้องลิลิต้า ลูกครึ่งไทยรัสเซียถูกไหม
ใช่
น้องจี้ลูกครึ่งไทยอังกฤษ ยู เค ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เลิศมากหน้าตาดีทั้งคู่เลยค่ะว้าว <laughs> ไม่ต้องรีบมีแฟนนะคะเชื่อพี่
เออ
ไหนอะ
ไม่ต้องรีบมีแฟนนะคะแบบโสดนานๆจะได้แบบว้าวเขาเรียกว่าเหมาะสมมากเลยค่ะ มาพี่ขอทำปกคลิปหน่อย
หนูหนูต้องทำยังไงกัน
ค้างเอาไว้ค่ะ
มา
อ่าเลิศเลิศน่ารักเลยค่ะ <laughs> ว้าวน่ารักจัดเลยโอเคค้างไว้นะคะค้างไว้นะคะ ค้างไว้นะคะห้ามหลุดขำนะคะ ไม่ได้ค่ะห้ามหลุดขำนะคะอ่ะค้างไว้นะคะค้างไว้นะคะ อ่ะค้าง
โอเคเอาใหม่เอาใหม่
อ่าได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวพี่แคปเอาค่ะได้เลยอ่ะค้างไว้นะคะ <laughs>
พี่อย่าขำ
โอเคค่ะไม่ขำค่ะน้องลิต้า
อย่าขำพี่อย่าขำหลับตาไว้
ได้ โอเคหลับตาไว้นะคะ
พอแล้วพี่พอแล้ว
เลิศมากค่ะ
ได้
<laughs> ว้าว enjoy มากเลยแบบ enjoy ไหมฮะก่อนไปกินข้าว enjoy นะคะว้าวแล้วอันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ไปละ สงสัยนิดหนึ่งพวกหนูพูดได้กี่ภาษา
หนูพูดได้หนูพูดไทยกับรัสเซียได้แล้วก็อังกฤษนิดนึง
ว้าวน้องจี้อะ
พูดได้สองภาษา
ไทยอังกฤษอ๋อเพราะว่าเราก็เป็นลูกครึ่งอังกฤษอยู่แล้ว
อืม
อ้าวว้าวเลิศมากค่ะเลิศมากพี่ดีใจมากเลยที่แบบปัดมาเจอน้องน้องวันนี้น้องเพิ่งเข้ามาเลยป่ะหรือว่า
ใช่ค่ะเพิ่งเข้ามาเล่นเลย
พี่ดีใจมากเลยค่ะที่ได้เจอน้องสองคน ยินดีที่ได้รู้จักครับผมน้อง จี้และน้องลิต้า เป็นเกียรติมากนะครับผม สุดยอดมากเลยไว้มีโอกาสถ้าแบบพี่เฉียวไปชลบุรีอย่างเงี้ยพี่ทักไปตุ๊บตุ๊บตุ๊บ มาถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันไหม ว่าไงคะ
ได้ค่ะ
พูดแล้วนะคะ เลิศมากค่ะเลิศมาก <laughs> อ่ะอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวพี่ให้ไปแล้วค่ะอ่ะพี่ทิ้งอันนี้ไว้ให้นะแคปไว้ก็ได้ อันบนเป็น ไอ จี เนาะอันล่างเป็นช่อง YouTube นะคะพี่ stream ใน YouTube นะ
โอเคค่ะ
ใช่แล้วอ่ะนะคะแคปไว้นะคะอ่าน่ารักมากค่ะขอให้แบบกินข้าวให้อร่อยถ้าเกิดจะอร่อยกว่านี้ก็คือนึกถึงชุดพี่นึกถึงชุดพี่ก็จะแบบอร่อยแซ่บเลยอะค่ะแซ่บเลยส้มตำก็จะกลายจากพริกสิบเม็ดก็จะกลายเป็นพริกร้อยเม็ด
หนูไปแล้วนะ
ได้ค่ะได้ครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายจ้าก็ตามนั้นครับทุกคนเดี๋ยวเราลงไลฟ์เลยแล้วกันนะเพราะว่า
ค่ะ
Secret แตกไปที่เรียบร้อยแล้ว